หัวใจมันเต้นตึ๊ดตึ๊ดพอหัวใจมันพูดเมื่อไหร่อะหนูก็เลยหนูก็เลยดูหนูก็เลยหนูก็เลยเด็ดมาเลย
เด็ดมาให้แม่นี่
ใช่
รู้ได้ไงว่าจะเอามาให้แม่
อาก็รู้มันหรอก
ใครบอก
หัวใจ
ขี้โม้หรือเปล่าไอ้นาย
แต่สมอง
ถามจริงใครบอก
พี่เกล
<laughs> ว่าแล้ว มึงนี่เป็นตุ๊เป็นตะเลยเนาะ หัวใจมันเต้นตึ๊บตึ๊บบอกเนี่ย ฟังครั้งแรกนี่โห ตกใจนะ ดูดีที่ไหนได้คีโม ใช่ไหม พี่เกลบอก อืม ขอบคุณค่ะ จุ๊บก่อน
อุ๊ย
วิร่วง ขอบคุณค่ะ น่ารักที่สุด เป็นเด็กดีนะคะ